อ่ะสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า E on G sharp อ่าคอร์ด E on G sharp จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับทาบไปที่ช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ต่อไปนิ้วกลางครับ กดไปที่ช่องที่ห้า ช่องถัดมาจากช่องที่สี่นะครับ ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า ในสายที่สอง หนึ่ง สอง อ่า จะได้แบบนี้ต่อไปนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่หก ช่องถัดมาจากนิ้วกลาง ช่องสี่ ช่องห้า ช่องหก ในสายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นิ้วก้อยครับ ช่องที่เจ็ด ช่องต่อไปของนิ้วนาง อันนี้ นิ้วนางเป็นช่องที่หก นี่เป็นช่องที่เจ็ดนะครับ โอเค ในสายที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ก็จะได้คอร์ด E on G sharp แบบนี้นะครับ ชี้ทาบช่องสี่ นิ้วกลางกดสายสอง ช่องห้า นิ้วนางกดสายสี่ ช่องหก นิ้วก้อยกดสายห้า ช่องเจ็ดนะครับ ประมาณนี้ เสียงอาจจะประมาณนี้อ่า ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ